ทดลองระบบสปริงเกอร์จ้ะพี่น้อง ทุเรียนสวนทุเรียนแววมีอัน สปริงเกอร์รดน้ำแล้วเด้จ้า ได้รับคำแนะนำจากอ้ายพี่หลายๆคนเพิ่นบอกมานะคะ บ่ว่าสิเป็นลุงธรรมบ่ว่าสิเป็น อันดาบสุนานะคะบ่ว่าสิเป็นน้องเนมนะคะ ให้คำแนะนำมาว่านาดินทรายบ่สามารถ ใส่บัวรดได้นะคะ ต้องเฮ็ดระบบสปริงเกอร์แล้วก็ให้น้ำ จำลองเป็นเหมือนฝนตกแล้วก็ค่อยๆให้ซึมจัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้น ดินถึงสิซึมลงไป ใต้ดินถึงเบ้าโคเบ้าเอ่อ เบ้าของถุงที่ มาจาก โรงเพาะชำไทยนะคะ นี่ ทดลองระบบ ให้สปริงเกอร์แบบ ใส่เครื่องสูบน้ำนะคะดึงมาจากฝายใหญ่พุ่นละ ใส่ระยะทางดึงมากับประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะพี่น้อง ปล่อยออกมาใส่ ต้นทุเรียนแต่ละต้นแต่ละต้นนี่แบบนี้ แต่ว่า เอ่อมัน มันมันเปิดได้ทีละแถวค่ะพี่น้อง แล้วก็เปิดได้ทีละแถวนี่บางต้นบางบางต้นก็เปิดสองหัวได้บางต้นก็เปิดสองหัวบ่ได้แรงพุ่งของน้ำบ่พอจ้ะ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันไปไหมเนาะพี่น้องเนาะว่าต้องใส่อัน อันปั๊มน้ำแบบใด มันจังสีสามารถเอ่อเฮ็ดให้สปริงเกอร์ เอ่อเปิด ได้ต้นละสองหัวหรือว่าได้ทุกแถวพร้อมกัน ตอนนี้นะคะนี่แววเปิดทีละแถว เปิดทีละแถว แต่ละแถวกะ ใส่ใส่สปริงเกอร์หนึ่งหัว เปิดเปิดทั้งสองหัวพร้อมกันบ่ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันบ่แห้ง แต่กะหลุมนี่แววสิเปิดสองหัวพร้อมกันนี่เพราะว่ามันอยู่ท้ายๆ แล้วก็มันเป็นทุเรียนน้อยหลุมใหญ่ แต่ว่าถ้าทั้งหมดสิบสองเอ่อหกต้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ แล้วเปิดสิบสองหัวเปิดเปิดเอ่อสิบสองหัวพร้อมกันมันความแห้งมันบ่ถึงอะจ้ะ เอาเดี๋ยวค่อยศึกษากันไปไหมเนาะตอนนี้ก็รู้รู้สึกว่ามีโอกาสสิงามคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะ <laughs> คันถ้าเฮารดน้ำให้มันถึง คลิปก่อนหน้าโน้นนะคะ ที่แววขุดหลุมข้าง ขุดหลุมความลึกประมาณหนึ่งศอก เพื่อที่สิให้อันน้ำที่ใส่ที่ที่แววใส่บัวรดนั่นลงไปถึงโคน เพื่อแก้อาการยอดไหม้หั่นนะคะ เอ่อแววขอบอกในคลิปนี้เนาะว่า ได้ผลนะคะพี่น้องอาการปลายไหม้หน่อยลง ใบอ่อนที่แตกขึ้น เอ่อเริ่มกลางแล้วก็เอ่อบ่ไหม้ประมาณนั้นจ้ะพี่น้อง อืม แววก็เลยว่าเออน่าสิเป็นกับ อาการยอดไหม้อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาหดน้ำบ่ถึง เอ่อเบ้าถุงมันเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พี่น้องอืม เอาไปปรับปรุงในสวนนั่นแหละเนาะ แต่ตอนนี้แววก็กำลัง <laughs> ชื่นชมกับสปริงเกอร์ อ่า ไม้ของแววอยู่นี่ นี่จ้ะพี่น้องต้นนี่ ต้นนี่สิเป็นปัญหาก้อนๆหมู่ก็คือยอดใหม่ยอดใหม่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนเหลือน้อยเดียวตรงนั้น นะคะอาการของแบบนี้ก็สิมีอยู่สองต้นนะจ๊ะพี่น้อง ก่อนหน้านั่นก่อนหน้าที่แววสิขุดหลุมอ่ะนะคะ เอ่อเวลายอดอ่อนมันออกมากะสิแห้ง ใบใบที่มันเริ่มแตกได้กะสิแห้งสิไหม้ยังสิแม่จ้ะ บัดนี้พอแววเริ่มขุดหลุมขุดหลุมให้จังที่จังอ้ายพี่เพิ่นบอกนั่น เห็นบ่พี่น้องยอดมันเริ่มแตกขึ้นมานะจ้ะ อืม แววก็เลยสรุปได้ประมาณว่าการแก้ไขของแววเบื้องต้นช่วงที่ใส่บัวรดอยู่นั่น ด้วยการเอ่อ ด้วยการขุดหลุม นะคะ เพื่อสิให้น้ำลงไปใต้ในเบ้าถุงเก่ามันนั่น แก้ไขอาการยอดไหม้ได้ผลนะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละจ้า เดี๋ยวให้น้ำทุเรียนต่อก่อนเนาะ สวัสดีจ้า